やっべ。
I'm horny.
いつもの、まあ、いつもの。
マジで気持ち悪い。
タチモキ
あれあれ。
どこ見てんだよ。
ประวัติของ Shirakami Fubuki เกิดวันที่ 5 ตุลาคม อายุ 18 จนถึง 102 ปี ส่วนสูง 155 เซน เธอเกิดในราศีตุล อิโมจิที่ใช้เป็นรูปข้าวโพดกับสุนัขจิ้งจอกนะครับผม Shirakami Fubuki นะครับผมเป็นหนึ่งในสมาชิก Hololive รุ่นแรกที่อยู่ร่วมกับโยโซระเมล อากิโรเซนทาน นัตสึริโอะ มัตสึริ และอากิฮัตโตะ นอกจากนี้เธอยังเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยภายใน Hololive ที่เรียกว่า Hololive Gaming ซึ่งควบคู่กับโอคามิ มิโอะ เนโกมาตะ โอคายุ และอินุกามิ โคโรเนะนะครับผม บุคลิกภาพนะครับผม ฟุบุกิมักจะร่าเริงและตื่นเต้นอยู่เสมอ ซึ่งร้องเพลงเล็กๆ และมุกตลกมากมาย เธอเขินอายเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆ และรู้สึกเขินอาย ซึ่งเวลาซ่อนส่วนมากฟุบุกิมักจะโผล่แต่หูจิ้งจอกสุดน่ารักของเธอนั่นเอง ซึ่งเธอหลงใหลในเกมและบทสนทนาที่น่ารักกับตัวละครในเกมที่มีสคริปต์หรือพากย์เสียงเป็นตัวละครในขณะที่สร้างเอฟเฟกต์นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม เธอมีด้านที่ฉลาดเกมโกงโหดเหี้ยมและบิดเบี้ยวสำหรับเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นบ่อยที่สุดเมื่อเล่น Project Winner กับ VTuber คนอื่นๆ เธออธิบายตัวเองว่าเป็นนักล่า และได้แสดงทักษะสุดขีดจนถึงจุดที่จะเกือบเอาชนะในการต่อสู้รูปแบบ1ต่อ4ทั้งหมดด้วยตัวเธอเอง และได้แสดงทักษะสุดขีดจนถึงสุดที่เกือบเอาชนะในการต่อสู้รูปแบบ1ต่อ4ทั้งหมดด้วยตัวเธอเอง เช่นเดียวกับกระบวนการคิดที่เป็นระบบตัวอย่างเช่น ในระหว่างการสตรีม Project Winner นั้น ฟูบุกิก็ได้ร่วมมือกับเพื่อนทรยศในเกมเพื่อจัดแนวการยิงของเธอ และทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ และเมื่อเธอเล่นเกม Undertale เธอเริ่มใช้ G-Root ก่อนที่จะค่อนข้างประชดประชัน และเฉยเมยมองต่อโรวี่ที่ร้องขอชีวิต ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่มักจะรู้สึกแย่เกี่ยวกับ G-Root ฟูบุกินะครับผมเป็นคนที่เดินตามจังหวะกลองของเธออย่างไม่เกรงกลัว บางครั้งถึงขั้นเสี่ยงในอาชีพการงานของเธอ ตัวอย่างเช่น เมื่อเธอเคยพูดว่าถ้า Hololive บังคับให้เธอพูดอะไรที่เธอไม่ต้องการในสตรีม เธอก็อยากจะลาออกจากงาน และในอีกกรณีหนึ่ง เธอตัดสินใจโทรหาโรเบลูบนสตรีมของเขาโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมากสำหรับไอดอลใดๆทั้งตัวจริง และเสมือนจริง เนื่องจากผู้ติดตามอาจโจมตีเธอ เพราะทำให้เสียความบริสุทธิ์โดยการพูดคุยกับเด็กชาย รวมถึงแฟนขุนนางและเรื่องไร้สาระต่างๆ ส่วนประวัติในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม บัญชี Twitter ของเธอถูกเปิดตัวในวันที่ 19 พฤษภาคมในปี 2018 ในขณะที่ช่อง YouTube ของเธอถูกสร้างขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคม แม้ว่าเธอจะไม่ได้เริ่มกิจกรรมบน YouTube จนกว่าจะมีการถ่ายทอดสดในวันที่ 1 มิถุนายน ในปี 2018 นะครับผม เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม เธอก็ได้เปิดตัวโมเดล 3 มิติครั้งแรกของเธอของการเป็นสมาชิก Hololive รุ่นที่ 4 ซึ่งหลังจากนั้นต่อจากโทกิโนะโซระโรโบโค และซากุระมิโกะนะครับผม ส่วนในปี 2019 นะครับผม เมื่อวันที่ 22 มีนาคม เธอได้สตรีมแบบสดในการเปิดตัวโมเดล 3 มิติชุดที่ 2 ของเธอในสตรีมเดียวกัน เธอยังประกาศว่าสมาชิกคนอื่นของ Hololive จะได้รับเป็นของตัวเองด้วย และจะมีสมาชิกใหม่อีก 2 คนของ Hololive Gamer เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน การสตรีมครั้งแรกของเธอ หลังจากการเปิดตัวเพื่อนำเสนอโมเดล 3 มิติใหม่ของเธอถูกออกอากาศอีกครั้ง ในวันต่อมาของวันที่ 24 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม เธอก็ได้เปิดตัวชุดว่ายน้ำ 3 มิติของเธอ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมบัญชี Twitter ของ Hololive ได้เผยแพร่ว่าฟูบุกิและมิโอะจะได้รับชุด 2D ใหม่ และเธอเผยโฉมของเธอในกระแสข้อมูลในวันที่ 22 ธันวาคม โดยมีมิโอะปรากฏตัวในชุดใหม่ของเธอด้วย ส่วนในปี 2020 นะครับผม เมื่อวันที่ 1 มกราคม เธอได้ประกาศในบัญชี Twitter ของเธอ รวมถึงการเปิดตัวชุด 2D ชุดที่ 3 ของเธอนั้น นั่นก็คือชุดกิโมโนเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ เมื่อวันที่ 24 มกราคม พร้อมกับสาว Hololive คนอื่นๆ จนถึงรุ่นที่ 3 เธอก็ได้เปิดตัวชุดไอดอล 3 มิติของเธอในงาน Hololive One Stage Festival Non-Stop Story ซึ่งคล้ายกับสมาชิกคนอื่นๆ เครื่องแต่งกายนั้นเป็นชุดสีขาวตัดทอง แต่มีสีฟ้าอ่อนเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ซึ่งเธอนั้นมีหูกระต่ายและชุดกระโปรง บนศีรษะของเธอยังมีมงกุฎขนาดเล็กด้านซ้ายของเธออย่างอาโฮเงะ ในวันที่ 24 กรกฎาคม เธอยังแซงหน้ามิไรอาคาริอีกด้วย ซึ่งกลายเป็น VTuber ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของ YouTube ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องจากทั้งคู่ ซึ่งดำรงตำแหน่งดังกล่าวเกือบตลอดเวลา นับตั้งแต่เปิดตัวในช่วงครึ่งหลังในปี 2017 นะครับผม เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม เธอได้ประกาศในบัญชี Twitter ว่าโมเดล 2D ดั้งเดิมของเธอจะได้รับการอัปเดตว่าเป็นเวอร์ชัน 2.0 เธอเปิดตัวโมเดลที่ได้รับการอัปเดตระหว่างการสตรีมในวันเดียวกัน โดยมีการแสดงออกทางสีหน้ามากขึ้น และการเคลื่อนไหวที่เพิ่มเข้ามาในหูจิ้งจอกของเธอนั้น และการปรับปรุงการเคลื่อนไหวทั่วไปนะครับผม และเธอยังประกาศว่าวันนี้เธอจะได้รับชุดสูทใหม่นะครับผมในวันที่ 1 สิงหาคม เพื่อการเฉลิมฉลองของการที่มีผู้ติดตามในช่อง Bilibili ครบ 1 ล้านคน เธอจึงเปิดตัวเครื่องแต่งกาย 2 มิติชุดที่ 4 บนสตรีม YouTube โดยมีการปรับปรุงทั้งหมดสำหรับโมเดล 2 มิติของเธอ ชุดใหม่ที่มีเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวขนาดใหญ่ที่มีสีน้ำเงินและสีส้ม ลวดลาย ป้ายระบุตัวตนที่มีโลโก้แบบ Hololive และ Gamer และเสื้อบาเลาของเธอ ซึ่งชวนให้นึกถึงชุดดั้งเดิมของเธอตั้งแต่การทำใหม่แบบทันสมัย เทคโนโลยีนอกจากนี้แล้ว เธอยังได้รับกิ๊บผมอันใหม่แบบ choker ส่วนทรงผมแบบใหม่ทั้งสองแบบ ซึ่งฟูบุกิอธิบายว่าสไตล์ไซเบอร์พังแบบแฟนๆของเธอล้อว่ามันมาจากเกม Arknights เกมมือถือที่เธอชอบเล่นนั่นเอง เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมในการฉลองวันเกิดของเธอ ฟูบุกิก็ได้เปิดตัวชุด 2D ชุดที่ 5 ของเธอเป็นชุดเดรสสีน้ำเงิน พร้อมกับโบติดตราจิ้งจอกสีทองขนาดเล็ก หมวกสีน้ำเงินขนาดเล็ก และชุดสูทสีน้ำเงินเข้ม ใกล้ถึงจุดที่สิ้นสุดของลำธาร เธอยังประกาศว่าเธอจะได้หุ้นของเนนดรอยนะครับผมเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ฟูบุกินะครับผมเป็นสมาชิกคนแรกของ Hololive JP Gen 1 ตลอดจนสมาชิกคนที่ 2 ของ Hololive Gamer เข้าถึงได้ ส่วนในปี 2021 นะครับผมเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ฟูบุกิมีผู้ติดตาม YouTube มากถึง 1,500,000 คนในระหว่างการสตรีม Minecraft RTA กับ Ender Dragon นะครับผมส่วนกิจกรรมนะครับผมเมื่อวันที่ 4 เมษายนในปี 2019 เธอก็ได้ปรากฏตัวในการร่วมงานของ Hololive กับ Door of the Breaker โดยเป็นหนึ่งในตัวละครร่วมกับโรโบโค อากิโรเซนทอร์ นัตสึริโอะมัตสึริ มินาโตะอาควา ยูซุกิช็อกโก โอโซระซูบารุ และโอคามิมิโอะนะครับผมเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนในปี 2019 เธอก็ได้ปรากฏตัวในการร่วมมือของ Hololive กับอาซูแลนในฐานะในตัวละคร ซึ่งร่วมกับนาคิริอายาเมะ โอคามิมิโอะ นัตสึริโอะมัตสึริ มุราสกิชินอน มินาโตะอาควา และโทกิโนะโซระ เธอพร้อมให้บริการในวันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม เมื่อวันที่ 28 มกราคมในปี 2020 ได้มีการประกาศบนเดนเคกิออนไลน์ว่าเธอจะปรากฏตัวในเกม Neptunia Virtual Star ในฐานะหนึ่งในตัวละครรับเชิญของ VTuber ร่วมกับโทกิโนะโซระ โรโบโค ซากุระมิโกะ มินาโตะอาควา ยูซุกิช็อกโก อินุกามิโคโรเนะ ชิโรกาเนะโนเอล และโฮโชมาริน เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนในปี 2020 บัญชี Twitter Hololive ได้ประกาศว่าเธอและโฮโชมารินจะปรากฏตัวเป็นผู้บัญชาการใน World of Warship เธอมาพร้อมให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายนเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนในปี 2020 เธอได้ปรากฏตัวร่วมกับ Moose Dad เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบปีของเกม รวมถึงภาพประกอบพิเศษที่มีฟูบุกิและเพลงต้นฉบับของเธออย่าง Say Fanfare ในเดือนกรกฎาคมในปี 2020 ได้มีการประกาศว่าเธอจะมีฟิกเกอร์ PVC เต็มรูปแบบจาก Good Smile ซึ่งเป็นผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลังตัวละคร PVC ของ Nendoroid และ Figma เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมในปี 2021 พูพูยะเกมได้ประกาศว่าฟูโบกิจะพากย์เสียงตัวละครหัวหน้าโมนิก้าในเกม Little Witch Nobeta ที่กำลังจะเขียนขึ้น ซึ่งแสดงร่วมกับเปโกระและโนเอลนะครับผม และนี่นะครับก็คือประวัติของ Shirakami Fubuki นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจคลิปต่อๆกันไป ว่าใครอยากให้ผมเล่าเกี่ยวกับประวัติของ Hololive คนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับผม Ruangrit CH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
あらあら、そんなこと。
Fuck you!